ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family อยู่ที่บ้านหนองเดินนะครับ เมืองอัสสพรแขวงสะหวันนะเขต เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเยี่ยมน้องอนงนะครับ วันนี้มีเมนูทำกับข้าวเย็นนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สบายดีน้องอนง
สบายดี
เป็นจังไดคือว่าไอ้บ่สบายบอกใครแน่ล่ะบอก
แน่ๆนะ
บ่ได้ไปโรงเรียนได้บ่มื้อนี้
อ๋อ
โอ้ยแสดงว่าไข้นั่นน่ะพูดอ่ะขนาดบ่สบายก็ยังงามอยู่เนี่ยครับน้องอนง ป้าเฮาอีว่าจะไอ้ ซื้อหมูมาน้องอนงจะพาเฮ็ดอีหยังครับฝากติดตามนะครับ บ่หิวข้าวเลยบ่ อืม อนง โอ้มันมันน้อยๆก็เบิ่ง เอาเอาเป็ดมันจะแหบเจ้า อนง เมื่อยมาตั้งแต่มือฟ้อนมันบ่เจ้านี่
แม่น
บ่
ตอนตาแดดเนาะมันเลยเหงา
โอ้ยฮ้อนกันเนาะมื้อนั้นเนาะ
เออบ่บ่พอบ้านก็ตั้งบ่กลางเต็นท์ให้ตอนที่ว่ะ
เออ
แดดแท้แดดว้ามัน
แดดก็ เมื่อวานไป ทายมันนะปอดเพิ่นไข้แน่อยู่มันมีแดดมันครึ้ม
มือบุญสองห้องนั้นฝนตกได้นะพ่อ
น่ะ มันฮ้อนหลายตั้งแต่มื้อบุญใน บ้านในน้องเดินหมดเลย
ตกจนว่าอึ้งอ้อ
อืม ปานนั้นมาเจ้านี่ มื้อนี้เมนูเอ้ย ทอด ทอดหมู ทอดหมูกับไอ้ตำบักหุ่งนะครับ อานุ่งจะพาฟังบักหุ่ง ว่าจะซื้อแนวขูดมาฝากเพิ่นยามใดบ่ทันได้ซื้อจัก แต่ว่านุ่งฝีมือดีอยู่เนาะ บ่ต้องใส่แนวขูดก็ได้เนาะนุ่งเนาะ มื้อนี้อานุ่งจะพาต้มหวานสาลี่ครับ ไปอุดหนุนป้าเพิ่นมา ถาดนี่ห้าสิบพันเนี่ยเนี่ยอานุ่ง หวานสาลี่หวานหวาน บ่ได้ชวนหมู่มานำบ่มัน เออให้อนงเป็นนางเอกคนเดียวเลยครับมัน
มาแล้ว
สบายดีแม่อนง
สบายดี
แม่อนงก็กลับมาไปเฮ็ดหยังมามื้อนี้
ไป เก็บถ่านจก
โอ้ย
จกถ่านแล้วเก็บเข้ากระเป๋า
ที่เผาไว้มื้อที่ไปกินข้าวอยู่หน้าน่ะบ่
แมน
จักมื้อเหรอเดือนอาทิตย์หนึ่ง
อัดอัดอัดในประมาณทิศหนึ่งจุดก็ประมาณทิศหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งได้เก็บ โอ้
เป็นสิบสี่มือเก็บ
สิบสี่มื้อมื้อนั้นไปกินข้าวมื้อไอ้อนงไป
เออเพิ่นกำลังเอาลงเตา
เอาไอ้หยังเขาเอิ้นหยังเอาหญ้า
เตาซับหญ้าให้
ซับหญ้าให้
แม่
อนงไปซับหญ้าให้พอเพิ่นก็เอาถ่านลงเอาไม้ลงเตา พอดีได้เก็บมื้อนี้ ไปเก็บผู้เดียวบ่เจ้า
กับผู้ชาย
โอ้ได้จักเป่า
ห้าสิบหกศพ
ห้าสิบหกสอบขายสอบแล้วเท่าใด
เศร้าสอง
สอบละไอ้สองหมื่นสองครับ โอ้ยเฮ็ดบักยากเลยเนาะขายถูกเนาะ
สองหมื่นสองเป็นตะลอยใช่ไหม
<laughs> สองหมื่นสองร้อยสองพันกีบ สองหมื่นสองพันกีบ
เขาขายเซเศร้าสามค่ะค่อยนะส่งเศร้าสอง
โอ้ใจดีเนาะเจ้าเนาะ
ใจดียันหมูมีเอา
<laughs> อยากรู้ว่า โอ้ย
ยันบ่ได้เงินหมูเลย
เมื่อนี้พี่แม่เพิ่นก็ มาเฮ็ดซอย แม่ตอนแรกว่าจะทอดหมูแม่เพิ่นว่าปิ้งเอาซะจังแซ่บเพิ่นว่ามันบ่หลาย
มันมีมีมากน้ำมัน มันก็บ่หลายนะ
ปกติก็อนงไปซอยแล้วถ้าอนงบ่สบายเนาะ
โดย
มันเก่งเนี่ยอนง
โอ้เพิ่นเพิ่นไหวยังไหวเพิ่นเก็บปั๊บปั๊บปั๊บน้องชายเราไปเก็บได้สองเป่าพักผ่อนเลย
โอ้
อ้าวโอ้แม่บ่ไหวแล้ว
น้องชายยังเด็กน้อยไว้อนงมันเป็นสาวล่ะ
ยังเคยจักอยู่ได้
เออ
มันเยอะ รีบ
จ้างอนงจักห้าสิบพันมันก็ดูว่าซั่นน่ะ บ่ได้ค่าไปโรงเรียน
ยัง
จ้างเก็บเป๋าเก็บทานซอยเจ้านั่นแล้วแต่มันเจ้าไปนำเนี่ย
แค่นั้นพอสองแสนถูก
บ่ปาดค่าโตแพงกันตัวนี้อนง
เออ แพงนะ
ค่าโตเก็บทานสองแสนได้ครับอนง
สองแสน คนขอนำแม่จะคนจะเฮ็ดคนแหละแล้วคนสองแสนแล้วเจ้ากับผู้เหนียวจะซื้อหรอก
ไปเที่ยวบุญเบิดจักแสนนะนุ่ง
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง เนี่ย ก็เงินก็เหลืออยู่ตัวกันซั่น
เหลือ แสนนึงคือแม่คนมึงเหลือเงินสองแสนเจ็ดว่าใส่เงินสามสิบพันเนาะเอาแม่ว่า
โอ้ยดีตัวนี้
เราได้ไหมล่ะเราเอาไว้ก็ปุ๊บไปอีก
ประหยัดอยู่เลย
โอ้
สบายดี
ดี จ้าแม่แก้ช่วยกันได้คนว่า
มากิน มากินอันนี้น้ำกันเด้อเนี่ยจะอนงจะพาต้มหวานสาลี
เจ้า
แม่เฒ่ากระเจ้าอ้าทีละหาวเลย
อ้าวมัน
บ่มันซื้อ
มันลี่ให้ละเมื่อวานได้ไหม
ซื้อไว้แต่หมู่บ้านนี่มันก็เลยแห้ง
หรือของแม่บอกอะไรให้เลย
อืม
จับกองอยู่ที่เฮาได้อันนี้
เออมันเป็นหยัง
ที่หลายที่เฮากองก็ยังกองแบบนี้
หลายเห็นเฮา
เอาไปอย่างนี้นะ
มื้อนี้มีต้มสาลี่กับตำบักหุ่งกับปิ้งหมู
เออ
เอออนงไทย
แมลง
โอ้โหได้บักหลายนี่ก็เต็มหม้อพุ่นเด้นี่ สาลี่นี่
เฮ็ดเมิดนี่บอก
เฮ็ดเบิดนั่นแหละ
โอ้ยหมูหลายโพดบอก
กิน โอ้ยเอาไว้กินมื้ออื่นอีกก็ได้ตัวเจ้าจะ
เอาเอาน้ำหมอยนั่นน้ำหมอย
ยากเถอะ
เก็บ
โอ้ค่ำมืดล่ะ แม่เพิ่นก็ ดูดูเนาะ ไปเอาทานแล้วก็มาเฮ็ดแนวกินซอยลูกอีก อืมอนงอนงบ่ฮ้อนบ่จ๊ะนี่
ฮ้อน
คือใส่เสื้อแขนยาวคักแท้
โอ้ยแนะนำเพลง
ถ้าถอดออกเดี๋ยวหนุ่มๆจะตะลึงเด้นี่ ขาวอีหลีอนง
ว่าอย่างน้อยแล้วก็ขาวอยู่นะ
เนาะ
อบอบแห้งเต็กขาวตื้อ
บ่ แต่ว่าผู้หญิงเขาเจ้ามักใส่เนาะ ข่อยละโพซ่าบ่ได้เด้อข่อยฮ้อนข่อย ถอดแล้วเด้ พู้นน่ะเฮ็ดหวานสาลี่เด้อครับมื้อนี้กินกับอนงกับแม่เพิ่น พ่อก็บ่ได้มาบ่
ย่าง
พู้นน่ะดูคักอีหลีเด้อครับเรือนเพิ่น
ทำไมมา
ไปเฮ็ดหยังก็เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดงานหยังก็ยันซุมื้อนี้
เฮ็ดโรงงานเตาถ่านน้ำเวท
อืมไปเลื่อยไม้
อืมซอยไหม
ซอยไม้ใส่เฮ็ดเฮ็ดถ่าน
ซอยไหมเฮ็ดถ่านเวท
โอ้ โอ้ต้มสาลี่เด้อครับนี่ ป๊าด ใหญ่ปานนี้เต็มหม้อเลยนะนุ่ม ยกซะนุ่มยกยกเทกวดกวดลงโลดนะนุ่ม เออพยานมันเหี่ย อืม
อ่าติดสะอาเหียมันเลยเอามามือลูกไม่ต้อง อย่าดิ สร้างโป่งขึ้นมาถ่ายกี่ดอกดิ
เอานุ่งมือบุญเจ้าก็ได้ฟ้อนสองคณะ คือได้
แทนเด็กน้อย
บ่ เจ้าอันแรกเจ้าฟ้อนพร้อมปอใดน่ะ
ป.
สะ
หนึ่ง ม. หนึ่ง
อ๋อ
ม. หนึ่ง
คือได้แทนเขาเจ้า
เขาบ่ได้มา
โอ้ เจ้าก็ซ้อมสองเทื่อได้บ่ โอ้เก่งเนาะนุ่ง ฟ้อนก็งาม ไผแต่งหน้าให้
แต่งเอง
แต่งเองบ่น่ะ ตา
ให้ เอื้อยขัดคิ้ว เขาเขียนคิ้วแล้วก็มัดผม แต่งหน้าแต่งเอง
โอ้
แต่งช่วยเอื้อยนะ คนมันหลาย
อืม มื้อนั้นครูก็ยังแต่งให้นักเรียนเนาะ เด็กน้อยปประถมบ่น่ะ
แม่น
ชุดนักเรียนน่ะ ตำบักหุ่งด้วยครับอนงกำลังฟัก ตำบักหุ่งกินกับปิ้งหมู ฮ้อนๆ อนงลงมือได้ครับ เปิด โชว์ฝีมือเองได้บ่อนง โอ้ ตำบักหุ่งมาได้อครับ กินตำบักหุ่งกับน้องอนงเด้อ ขนาดบ่สบายเด้อครับมื้อนี้น้องอนง ยังงามคือเก่า พูดงามเนาะ อย่าเผ็ดเด้อนง เอาจักหน่วยอนง
สี่ห้าร้อย
อืม โอ้ใส่สอง สองขวดเลยครับกะทิ อืม พูดนะ พูดนะป๊าด แซ่บปานหยังนะอนงอะ อ้าวรอมันเดือดมัน อืมอนงเฮ็ด ตำบักหุ่งฝีมืออนงเด้อครับมื้อนี้ คักคัก อืม อยู่ลาวเพิ่นจะผสมเครื่องก่อนนี่ครับใส่ตำบักพริกใส่แป้งนัวใส่ นี่ก่อน เออใส่ปลาแดกก่อนจึงมาซิมจึงเอาไอ้นี่ส่งใส่ขาดยังอะน้อง ขาดน้ำปลาบ่ ขาดน้ำตาลเท่านั้นอ่า อืม อืม ขาดเปรี้ยวอีกพุทธะ อืมน้ำลายไหลเลยคือหอมครับเดี๋ยว <laughs> เป็นแต่แซ่บไปดีได้อน้องตำ อืม เปิด น้องอนง โชว์ฝีมือตำบักหุ่งครับมัน อืม คุณน่ะได้จานบักใหญ่เลย คล่องคักได้น้องอนงเฮ็ดแนวกิน โอ้ คุณน่ะ ใส่น้ำตาลเลยเด้ครับ อืม มา น้องอนง เปิดกับฝีมืออนงเด้อเดี๋ยว มีหยังแน่นี่ตำบักหุ่งปิ้งหมู ข้าวปุ้นผักเปิดใส่อนง เออมื้อนี้ยิ้มออกอยู่ครับมื้อนี้ ไปไปกินข้าวนำกันเด้อครับพูดน่ะ
โอ้ยละมัน
เปิด
ฮะ
นี่
มากินข้าวนำกันเด้อ
ครับ อ่ะลงมือซิมโลดอนงฝีมือเจ้าของอนงเป็นนางเอกมื้อนี้ กินก่อนหมู่เลย แซ่บบ่ ว่าเจ้าของตำเองก็แซ่บตัวเนาะ โอ้ยอนง ตำบักหุ่ง ใส่ปิ้งหมูเนี่ยอนง อืมเป็นตากินครับ มาเด้อครับมากินข้าวแม่นงมาแม่มานั่งนำกันน่ะ
อืม
พี่ น้องอนง
มาเด้อมากินข้าวนำกัน
อ่ะส่วนนะ
มากินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ
น่ะ
ตำมะฮุ่งกับปิ้งหมู
น่ะฝีมืออนงเนาะ
แซ่บๆฝีมืออนงลูกสาว
โอ้เก่งเก่งเก่ง ได้ลูกสาวงามบ่พอยังเฮ็ดให้กินเก่งอีกเด้นี่ แม่อนง
มาซิมมันกัน
เดี๋ยวอาบซิมซิม เป็นไงผ่านบ่ เป็นแต่ไปตำขายได้คือเจ้าบ่
ได้
โอ้ ยกโป้เลยครับ
อืมแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกินข้าวกับน้องอนงกันเด้อครับ หิวคือกันเลย
จักเว้าเลย มันคือโหโยเลขอันนี้จะพูดว่ามันเว้าบ่ได้แบบ มันมีสมบัติ
อืม เป็นไดน้องอนงกินข้าวแซ่บใช่บ่ อืมเออกินข้าวหลายๆจะได้แข็งแรง เดี๋ยวเพิ่นห่อผักครับ อืมเบิ่งเด้อเพิ่นคุย คุณน่ะป้านน้องอนงนี่มักสมไม่ดีเด้อคุณน่ะฝีมือตำก็แซ่บวาสนาผู้ใดน้อนี่เฮ็ดนึกงามก็งามเฮ็ดนึกกินก็เก่ง
มาไหม
สี่หัวสิกิน
สอนพักงาม
โอ้สะอ่อนผักงามมันว่ะ
อร่อยอยู่แต่กินเด้แต่แต่แซ่บเป็น
แม่อนงก็มักผักคุยตำบักหุ่งครับ
ตั้งมาเล่นพร้อม
ใส่กระเล่นน้ำปาดพูดอ่ะกินเป็นแต่แซ่บครับแต่เจ้า
อืม
เฮ็ดงานก็เก่งเนาะอืมนั่นน่ะปุ่นใส่ไอ้เส้นอีกกินแซ่บดีเนาะแม่นงนี่เนาะ
อืมเอง
เอาเนี่ยไปเก็บเก็บ
เอานี้เห็นแล้ว
เก็บทานได้ห้าสิบเจ็ดเป่า
เรียบร้อย
เมื่อใดจะลงอีกละมัน
จะแล้วเพิ่นเฮ็ดเวะเพิ่นแบบสรุปเอาลงมือละน้อยนะ
อืม
เรามีเวลา
อืมพ่อมันก็ดูดูขยัน
คนเดียวคนเดียว
ถ้ามันเฮ็ดแนวรวยๆป่านนี้รวยแล้วป่านนี้พ่อแม่น้องนี่
แม่เฮ็ดแนวบ่รวยมันเลยบ่รวยเนาะ
<laughs> พอได้อยากได้กิน
เลยก็พอได้อยู่ได้กิน
นี่นะ
โอ้หวานสาลี่ครับพุ่นน่ะเต็มหม้ออยู่เออ
หวานหวาน โบ้งคู่กันแล้วบ่
ครูแล้วไม่ต้องเอามา
ส่วนนั้น
มากินหวานน้ำกันเด้อ
ยังหมาออกบอก
หวานสาลี่ครับกินข้าวแล้วก็มีหวานสาลี่เด้อนี่เป็นไงน้อง
อ๋อส่งไปถึงก็
ไม่ได้กิน
แซ่บบ่อืมครับ
ผมว่ากินไม่เขา
เอามากินพี่ไม่นะตากันนะเออเขาเนี่ย
ก็คือมีกี่หลาย
อ๋อแม่ตาคนน้อยเดียวนึงคนน้อยนะ
มากินน้ำกันบักหลายหนึงพี่นะพี่ฝีมือน้องอนงโอ้ยส่วนจะใหญ่เป็นสาวนี่เฮ็ดแนวกินเก่งเป็นหยังล่ะนี่ป้าเฮ็ดแนวกิน
เออกินนะอีแม่
ได้แม่กิน
ใส่ของเจ้าอยู่ใส่
แม่ของคอยนี่ถ้วย
ลูกอะไรอีแม่
เออ โอ้ย
ไม่มีแม่
เอาเล่าด้วย
แม่ของเรา
หมามา
เออ แม่แม่อนงให้ได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งบาทนี่เจ้าคือโพดแต่เจ้ามักสาลี่คือกันบ่เจ้า
แม่นั่งมานุ่งมือกี่หลาย
หลายก็ยาทำงานเก่งปานนี้
มันจะได้แห้งเนาะ
เออ
อืมหอม
แม่จะเต็งนะ
แซ่บเลยเนาะอืมโน่ครับ
แซ่บบ่ เอาเอา
กิน
อืมแซ่บ
เอากินเต็มที่เด้อวันนี้เลี้ยงเต็มที่
ให้ถูกหวยรวยเลขเด้อ
<laughs> ครับครับครับ
ให้ถูกหวย
ที่นี้แหละสีบอก
สวัสดีครับผมมี เอฟ ซี น้องอนงนะครับฝากเงินมาให้ผมสี่ร้อยบาทผมก็แลกมาเป็นเงินกีบได้สองแสน สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ผมก็มอบให้น้องอนงเพิ่มอีก ห้าสิบพัน เป็นสองแสนสองหมื่นสองพัน เออมอบให้น้องอนง อ่ะ
จ้ะ
ขอบใจไปนะ
ขอบใจเด้อที่ โอนเงินมาให้
ครับผมขอบคุณมากนะครับที่เมตตาน้องอนง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ได้นะครับผมสวัสดีครับ